สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ พูดนะกล้องหลังคอย ตอนนี้เราต้องเดินทางอีกหนึ่งวัน ไปไหนต่อเดี๋ยวมาดูกันเด้อว่าเราจะไปไหนกัน ตอนนั้นกล้องหลังเด้อก็นอนอยู่ข้างหลังคนเดียว ส่วนกล้องหน้าอยู่นี่
งานไปทำงาน
หลับอยู่นี่ นี่เครื่องหลับแล้ว ก็จะมานอนอยู่ตรงขาค่อยนี่แหละเนี่ย ตรงนี้แอร์มันเย็น ตอนนี้เราก็เตรียมกำลังเตรียมตัวจะเดินทางแล้ว รอแป๊บนึง ก็เตรียมพร้อมทุกอย่างพร้อม ไปไซกันกันมาเบิ่งเอาเด้อ เข้าไปดูในคลิปว่าเราจะไปไหนกันต่อ โอ้ยกล้องหลังข่อยเนาะ ตอนนี้กล้องหลังกำลังสบาย อยู่บนนั่นแหละสบายแล้ว อืมพัดลมก็มีด้านหลังนะเออนอนไปนอนไป อืม มันไม่ร้อนหรอกบรรยากาศ ฟ้าครึ้มอยู่ อืมอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว อุปกรณ์พร้อมมีทุกอย่าง
โอ้เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย
อืม
ถึงว่าหิวข้าว
ถ้าออกเส้นนี้น่าจะผ่านร้านนั้นอยู่
เอาไหน
ร้าน
กลับทำ
ไปก่อนก็ได้ เพราะเราเป้าหมาย ที่เดียวกัน
แต่เราไม่รู้จักที่
เดี๋ยวให้เพื่อนปักหมุดมาให้ก็ได้ ส่งมาในไลน์ค่อยนึง
ให้เพื่อนปักหมุดมาก่อนแล้วค่อยไป
อืม ตอนนี้ก็เตรียมพร้อม
ปู่ไปรอร้านข้าวมั้ง
สงสัย ถามเพื่อนก่อนว่าไปจอดข้าวกันตรงไหน เพราะตอนนี้มันเที่ยงแล้ว นี่ก็โอ้ยขึ้นรถมาก็เป็นเนาะ ขึ้นรถมาก็เป็นหลับ ดูนะ นะตรงขาก็เหยียบไปพอดีเลยตรงนี้แอร์มันเย็น ส่วนพูดนะ อย่าเด้ออย่าไปกัดกล่องเด้อพี่ ยัง ปัญหาแทะเล่นแล้วแทะกล่องค่อยแล้ว รอเพิ่นส่งหมดมาก่อน เตรียมพร้อม เดินทางต่อ ไม่รอแล้วเด้อ ตอนนี้เราก็รอหมุดก่อน รอหมุดรอหมุดมาก่อน หมุดมาก็ได้ <coughs> เป๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไหนตามดูเด้อ ตามดูในคลิปเด้อ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ ตอนนี้ก็เข้าประจำที่ หลับ จะไปตื่นอีกทีก็นู่นจะม่วงวะเนี่ย เดี๋ยวสักพักพี่กิก็ลงมา ตอนนี้พี่กิชมวิวอยู่ โอเค ขอบคุณครับสำหรับดูคลิปดูไอ้นั่นให้หน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ตามดูคลิปเด้อว่าเราจะไปไหนกันต่อ บ๊ายบาย